นะคะ หลังจากคาบภาษาไทยนะคะคาบต่อไปก็จะเป็นคาบกิจกรรมเสริมพิเศษนั่นเองนะคะก็ให้นักเรียนนะคะการบ้านของเราก็คือให้นักเรียนคัดคำที่ประสมด้วยสระอนะลูกนะใครทำเสร็จแล้วทำสัญลักษณ์โอเคบอกครูทิพย์ด้วยนะคะ และการบ้านของเราอีกวิชาหนึ่งนะคะลูกก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองใช่ไหมคะเมื่อเช้ามี4ข้อใช่ไหมคะลูก
หนูยังไม่เสร็จค่ะ
ค่ะ
คุณวิทยาศาสตร์หนูเสร็จแล้ว
เมื่อ ใช่แล้วค่ะเมื่อเช้าคณิตศาสตร์มี4ข้อใช่ไหมคะแล้วครูทิพย์บอกว่าจะมีการบ้านเพิ่มอีกกี่ข้อ
คุณครูหนูเสร็จแล้ว
ใช่ครับครูทิพย์บอกว่าจะมีการบ้านอีก3ข้อนั่นเองนะคะใครทำภาษาไทยเสร็จแล้วให้เตรียมสมุดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลยค่ะเดี๋ยวถ้าเขียน
สาม สมุดอะไรเสร็จแล้ว
ภาษาไทยเสร็จแล้วเหรอลูก
สมุดอะไรอ่ะ
เตรียมสมุดคณิตศาสตร์ไงลูกที่เราทำเมื่อเช้าอะครับ
คณิตศาสตร์หนูทำเสร็จแล้ว เหลืออีก3ข้อเหรอ
แล้วก็จะทำการบ้านอีก3ข้อนะลูกเมื่อเช้า4ข้อใช่ไหมคะ4ข้อเดี๋ยวเราจะทำการบ้านอีก3ข้อ ตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนเขียนภาษาไทยก่อนนะสไปซ์ครับให้ไวนะครับเพื่อนบางคนเสร็จแล้วนะลูกใช่ครับ ใครที่ภาษาไทยยังไม่เสร็จทำภาษาไทยก่อนนะลูกเขียนให้สวยๆนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ
ดูจากไหนอ่ะ
เขียน คนที่เสร็จแล้วนะคะให้ดูจากหนังสือเล่มเดิมนะคะการบ้านของเราจะอยู่ในหน้าอันนี้นะคะในหนังสือนี้นะคะ แต่การบ้านนะคะอยู่ในหน้า75นะลูกนะในหนังสือเล่มนี้อยู่ที่หน้า75นะคะหน้า75มีด้วยกันทั้งหมด3ข้อนะคะให้นักเรียนเขียนโจทย์ก่อนแล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะของเด็กๆมีตัวอย่างไหม
ไม่ต้องขีดเส้นเหรอ
มีตัวอย่างไหมคะขีดเส้นปิดด้วยขีดเส้นปิดด้วยครับ
ไม่ต้องขีดเส้นเหรอ ไม่ต้องขีดตรงไหน
ใครเสร็จ4ข้อเมื่อเช้า
ขีดเส้นปิดตรงเนี้ย
ใช่ครับขีดเส้นปิดด้วยครับ ใช่ใช่ใช่ ตรงคำว่าตอบนะคะขีดเส้น2เส้นด้วยนะลูกคำว่าตอบขีดเส้น2เส้นด้วย
ไม่ต้องขีดเส้นด้านล่างเนี่ยขีดเส้นเนี่ยขีดเส้นปิดเนี่ย
นะคะ ที่ยาวๆใช่ไหมครับขีดใช่ครับใช่
ใช่
แล้วเขียนโจทย์ด้วยนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะลูกหนูเห็นไหมในหนังสือของหนูมันจะมีตัวสีดำๆหมายเลข2เห็นไหมครับ หนูเขียนโจทย์ลงไปด้วยนะคะและทีนี้พอเขียนโจทย์หรือคำสั่งแล้วเขาบอกว่าให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาข้อที่1ที่เด็กๆมีเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะยืนเรียงกันหนูก็พอเขียนคำสั่งเสร็จแล้วก็มาเขียนโจทย์นะคะเขียนโจทย์เสร็จแล้วให้ทำประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะเหมือนกับตัวอย่างเลยลูก
เหลือประโยชน์เลย
ใช่หน้า75นะคะสำหรับคนที่เสร็จแล้วสามารถทำคณิตศาสตร์รอเพื่อนได้นะคะ
ทำโจทย์ก่อนเหรอ
เขียนโจทย์ข้างบนก่อนลูกที่หมายเลข2เห็นหมายเลข2ไหมที่ตัวสีดำๆเข้มๆเห็นไหมครับ
เขียนประโยชน์เหรอ
ที่เขา เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบใช่ลูกเขียนลงไปด้วยอนุลอกโจทย์นั้นลงไปก่อน
เขียนประโยชน์
ลอกโจทย์นะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูกเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะส่วนภาษาไทยใครที่เสร็จแล้วขีดเส้นปิดด้วยนะครับน้องกิตเขียนเสร็จหรือยังเดี๋ยวครูทิพย์จะขึ้นคณิตศาสตร์แล้วนะ
ที่ไม่รู้ ที่ไม่รู้ว่า
ใครนั่งมือหน้า75ลูกหน้า75เจอไหม
เนี่ย
แล้วหนูเจอโจทย์ข้างบนมันไหมที่เขากำหนดให้เรามาลูกเห็นไหม ใช
เขียนโจ่ทย์ต่อเลยเหรอ
โจทย์เอ้ยนั่นก่อนลูกโจทย์บนสุดเลยสีเข้มๆขึ้นไปอีก มันมีสีเข้มๆข้างบนไหมมันจะเขียนว่าหมายเลข2เห็นไหมเห็นหมายเลข2แล้วก็จุดเห็นไหมลูก เห็นไหมครับ มันบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเห็นไหมเขียนโจทย์ลงไปก่อนลูกนั่นแหละเอาตัวนั้นมาเขียนก่อน เขียนโจทย์ลงไปก่อนลูก พอเขียนโจทย์เสร็จหนูค่อยขึ้นข้อที่1ระหว่างรอเพื่อนนะคะ
มีแค่สองคน คือพัชริศกับ พัชริศกาย ที่แจ้งว่าจะเรียนแบบ นอกนั้นคือคุณพร้อมคุณแจ้งว่าคุณเรียนแบบออนไลน์ แล้วบางคนเนี่ยผู้ปกครองเข้าใจว่าคุณ
นะคะสำหรับห้องเรานะลูกมีใครที่ยังได้หนังสือภาษาอังกฤษกับแบบภาษาอังกฤษไม่ครบมีไหมคะลูกภาษาอังกฤษกับแบบฝึกหัดมีใครยังได้ไม่ครบมีไหมถ้าใครยังได้หนังสือกับแบบฝึกหัดไม่ครบบอกครูทิพย์นะคะ
แล้ว เขียนโจทย์ต่อ หนูได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
มาแม่
และเดี๋ยว ภาษาอังกฤษของ teacher นะคะวิชา phonics นะคะกับวิชาภาษาจีนนะคะเดี๋ยวครูทิพย์จะแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะลูกอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เรายังไม่ได้ซื้อของ phonics แล้วก็ภาษาจีนนะคะเดี๋ยวครูทิพย์จะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าให้มารับวันไหนนะลูกนะ แล้วก็ เราจะเริ่มเรียนในวัน จันทร์นะคะลูกเราจะเริ่มเรียนมีเพิ่มวิชาเพิ่มเติมมาในวันจันทร์นั่นเองนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วทำสัญลักษณ์บอกครูทิพย์ด้วยนะคะ ใครที่เสร็จแล้วให้เอาสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาลูกแล้วเปิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะหน้า 75 ลูกเปิดหนังสือเล่มสีชมพูใหญ่ๆนะคะเปิดมาหน้า 75 แล้วเขียนว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบตรงข้างบนมันจะมีโจทย์ใช่ไหมคะลูกมีคำสั่งหนูเขียนคำสั่งลงไปก่อนนะครับลูกเขียนคำสั่งรอไปก่อนนะครับ ถ้าใครเสร็จแล้วบอกครูทิพย์ด้วยนะ
ไม่มีนะคะไม่มาไม่เข้า
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับเสร็จแล้วเอาสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยครับ
ชนาภา
ใครที่เสร็จแล้วเอาสมุดคณิตศาสตร์เขียนโจทย์ก่อนลูกเขียนคำสั่งลงไปก่อน ระหว่างรอเพื่อนก็คือเขียนโจทย์รอเพื่อนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเพื่อนบางคนเขายังทำภาษาไทยไม่เสร็จเลยแล้วก็ทำเขียนโจทย์รอเพื่อนเขียนคำสั่งรอเพื่อนหน้า 75 เห็นไหมลูกเจอไหมหน้า 75 แล้วข้อที่ 4 หนูเสร็จหรือยังเสร็จไหมข้อที่ 4 หนูอยู่ที่หน้า 74 นะลูกข้อที่ 4 อยู่ที่หน้า 74 ถ้าใครยังไม่เสร็จผู้ดิดข้อที่ 4 เสร็จหรือยังลูก
แล้วเคยเห็นเพื่อนเข้ามาไหม
เสร็จแล้วค่ะ เขียนหมายเลขด้วยเหรอ
ถ้าเสร็จแล้วขึ้นหน้า
เขียนหมายเลข
75 เขียนหมายเลข 2 แล้วเขียนว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบลูกเห็นไหมตรงหัวบนสุดมันตรงสีดำๆเข้มๆเห็นไหมครับ ลอกลงไปก่อนนะเขียนคำสั่งลงไปก่อนนะเขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะพอหนูเขียนแถวนี้เสร็จบรรทัดนี้เสร็จนะคะหนูก็มาเขียนหมายเลข 1แล้วเขียนว่าเด็ก 6 คนเดินไป 3 คนเหลือเด็กกี่คนแล้วก็ทำเหมือนกับ ตัวอย่างเลยนะลูกทำเหมือนในตัวอย่างเลยเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนก็คือ6ลบ3เท่ากับช่องว่างใช่ไหมคะ6ลบ3เหลือเท่าไหร่ตอบลงไปแล้วก็ตอบตอบตอบนะคะว่าเหลือเด็กจุดๆเท่าไหร่คนนะคะ เดี๋ยวคุณทิพย์จะพาทำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนเขียนภาษาไทยให้เสร็จก่อนนะคะลูก
นิชคุณเปิดไมค์หน่อย
เดี๋ยวให้เพื่อนเขียนให้เสร็จก่อน
ต้องเข้ามาทุกวันนะคะ
นั่งเขียนดีๆเวลาเขียนมือหนึ่งต้องอยู่ในสมุดทั้งสองข้างนะคะนั่งตัวตรงเขียนดีๆครับ
เขียนมาอยู่สามครับ
ครูทิพย์ให้เขียนเหมือนตัวอย่างลูกเขียนประโยคสัญลักษณ์เหมือนที่เราเขียนเครื่องหมายบวกอะลูกจำได้ไหม หนูจำได้ไหมเหมือนเขียนเครื่องหมายบวกอะลูกแต่เปลี่ยนจากเครื่องหมาย
ตอบนะ
แต่เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบก็คือเอา6 6ลบ3เท่ากับช่อง
ไม่เขียนตัวอย่างไม่ต้องเขียนตัวอย่าง
ตัวอย่างครับไม่ต้องเขียนลูกตัวอย่างไม่ต้องเขียนแต่เขียนเหมือนตัวอย่างก็คือเอา6ลบ3เท่ากับช่องว่างแล้วก็6ลบ3ได้เท่าไหร่หนูก็ตอบแล้วคำว่าตอบตอบนะลูก เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่อีกประมาณ5นาทีครูทิพย์จะขึ้นจอสไลด์ให้ดูนะคะทำเหมือนที่เราเขียนโจทย์ปัญหา การบวกอะลูกแต่เปลี่ยนจากการบวกเป็นการ ลบนั่นนะลูก โอเคครับ หน้าที่75ครับอยู่เล่มสีนี้ครับอยู่ที่หน้า75ครับ ช้อนส้อมช้อนช้อนมาใกล้ๆดิลูก
ชอ
หน้านี้นะครับหน้า75นะครับ
อ ชอ
ทำเหมือนตัวอย่างนะครับถ้าใครทำคณิตศาสตร์อยู่ตอนนี้ก็คือทำเหมือนกับตัวอย่างเลยเพียงแค่เราเปลี่ยนตัวเลขนั่นเองนะคะ
ชอ อมช
ถึงคำไหนบอกครูทิพย์ด้วยนะ
ช้อน ซอ ซอ
เขียนให้เต็มบรรทัดเขียนสวยๆเขียนตอบแล้ว
เขียนตอบแล้ว
ตอบตอบหนูก็เขียนคำว่าเหลือเด็กหอรอเอือเหลือดอเอกกอเด็กหนูลบได้กี่คนหนูก็เติมเลขไทยลงไปแล้วหนูก็ใส่คำว่าคนด้วยใส่หน่วยด้วยนะครับเขียนให้ไวครับ
เหลือ
เร็วๆออนิวจะเสร็จก่อนสไปซ์แล้วเนี่ยสไปซ์ยังไม่ถึงไหนเลย
เด็ก รอ
ออมสิน
เด็กกอเด็ก
เขียนให้เต็มบรรทัดดิลูกทำไมมันยังลบหนูอยู่ไหนอะ
เหลือเด็กสาม
เอาอยู่นั่น
ไปทางโน้นไปทางโน้นเดี๋ยวสายครูทิพย์หลุดโอเค
หนังสือ มัน มีแค่ สามมัน
เปิดเจอหรือยังน้องกิจเจอหรือยังลูกน้องกิจอยู่ที่หน้า75นะลูกเจอหรือยัง ลงในสมุดนะคะออนิวเสร็จหรือยังถึงคำว่าเท่าไหร่ครับออนิวถึงคำว่าอะไร ออมสิน น้องเอี่ยวเสร็จหรือยังขึ้นคณิตศาสตร์หรือยังใช่แล้วครับอันนี้แหละครับเขียนตัวเข้มๆข้างบนก่อนเลยเขียนประโยคสัญลักษณ์เห็นไหมตรงหมายเลข2เห็นหมายเลข2ข้างบนไหมลูกเห็นไหม อันนั้นแหละครับเขียนลงไปก่อน โอเค เด็กๆเขียนโจทย์ลงไปก่อนนะคะเขียนคำสั่งลงไปก่อนว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบข้อที่1เขาบอกว่า เด็กนะคะเด็ก6คนนะคะเด็ก6คน เดินไป นะคะลูก
เขียนวันที่ไหน
3ไม่ต้องเขียนลูกเมื่อเช้าเราเขียนแล้วครับอันเมื่อเช้าหนูเสร็จไหม4ข้อเมื่อเช้าเสร็จไหมลูก
แล้วครับ
โอเคเสร็จหรือยังไม่เสร็จเสร็จไหมอันนี้ลูกอยู่หน้าข้างๆกันนะอันเมื่อเช้าอยู่ที่หน้าอันเมื่อเช้าอยู่ที่หน้า74นะลูกเขียนโจทย์แล้วก็ตอบเลย
อยู่เลยอันที่สี่
หนูถึงขั้นที่4แล้วครับหนูดูโจทย์ในหนังสือก็ได้ลูกหนูดูโจทย์ในหน้าที่74อะลูกหนังสือหนูเอามาไหมหนูเอาหนังสือเล่มนี้มาไหมครับเอามาไหมลูก หนูดูโจทย์ในนั้นก่อนนะเดี๋ยวคุณทิพย์เขียนโจทย์ให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวคุณทิพย์กลับมาให้ เด็กนะคะเด็ก6คนนะคะเดินไป3คนเขาบอกว่า เหลือเด็กกี่คนใช่ไหมคะ เด็ก กี่คนเขียนเหมือนเดิมประโยคสัญลักษณ์อันนี้เป็นการบวกหรือการลบแล้ว
ออกครบ
ฮะ การบวกหรือการลบ
แล้วก็
เอา
เอา
การลบนะคะ6ลบกับอะไร6ลบกับ3นะคะ6ลบ3เท่ากับช่อง ว่างนะคะ ทีนี้ได้6นะคะลูก
ก
6 6ลบ
ก
3 6ลบ3เรือเอา
กล
6ลบ3เหลือเท่าใด
กล อะ
6ลบ3เหลือเท่าไหร่ลูก มีอยู่6ลบออกไป3เหลือเท่าไหร่ เหลือกี่เท่าไหร่นักเรียนก็ตอบลงไป ตอบนะคะตอบ เหลือเด็กนะคะลูกเหลือเด็ก นักเรียนก็ตอบลงมาเลยนะคะครูทิพย์จะทำจุดๆไว้นะตรงจุดๆนี้เด็กๆตอบเป็นเลขไทยนะคะเหลือเด็กกี่คนนะคะ
ล อ
ของอารินเหมือนกับของครูทิพย์ไหมลูก
ล อ
เหมือนหรือยังโอเคครับ
ลอกล ลอกล
อ่า
ทำไมมีออ่างอยู่ด้วย
ตรงคำว่า ตอบ ตอบนะ
มา
ตรงคำว่าตอบนะคะขีดเส้นใต้ด้วยกันกี่เส้น
อะม
2เส้นด้วยนะคะ อันนี้มันอาจจะตัวใหญ่เกินไปนะ
เจซิว
เสร็จหรือยังครับ
ก็เสร็จแล้ว
เขียนเร็วๆครับ
มา ก
คนที่มีโรค
กอกกอกกอกก
เด็กก็เอา
ไปเอาไม้บรรทัดดีกว่า
ใช่ครับเด็กอย่าลืมเขียนประโยคสัญลักษณ์ต้องมีช่องอะไร ช่องว่างด้วยนะคะ6ลบ3ได้เท่าไร6ลบ3ได้เท่าไหร่เด็กๆตอบลงไปได้เลยนะคะ เอา ต่อไปข้อที่2นะคะลูกข้อที่2เขาบอกว่า หนังสือ4เล่ม หนังสือ4เล่มนะคะ หนังสือ4เล่ม อ่านจบแล้ว3เล่มอ่านจบ แล้วเสร็จหรือยังครับ อันนี้ไปเก็บก่อน อ๋อหนูยังไม่ได้วาดนั้นใช่ไหม มาทำคณิตศาสตร์ก่อนมายังไม่ทันเพื่อน
วาดไม่เป็น
เดี๋ยวค่อยวาด
ถ้าเสร็จแล้ววาดในรถเสาร์
อันนี้ข้อ4ยังไม่เสร็จ
อ้าว ตอนที่ค่อย
ข้อ4อยู่นี่นะ นี่ข้อ4อยู่ทางนี้
แล้วหนูจะเขียนยังไงอ่ะ
หนูก็เขียนนี่สิขยับขึ้นมาแล้วเขียนนี่เร็วๆอยู่นี่
ข้อที่
ขึ้นนั่งดีๆนะคะข้อที่2บอกว่าหนังสือ4เล่มอ่านจบแล้ว3เล่มนะคะอ่านจบแล้ว3เล่มนะคะ
หน้าไหน
นี่อยู่นี่ของหนูอยู่นี่3เล่มเหลือหนังสือเขาบอกว่า เหลือ หนังสือนะคะที่ ยัง ไม่ได้อ่าน กี่เล่มนะคะ กี่เล่ม
มีวิทยาศาสตร์นะคะที่ทำยังไม่เสร็จสังคมทำหน้าไหนคะ
กี่เล่มนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ4ลบด้วย3นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะลูก เท่ากับช่องว่างก็คือ4ลบกับ3ใช่ไหมลูก4ลบกับ
ที่สองแล้วนะ
3
หายไปอ่ะ
เท่ากับเท่าไหร่นะคะลูก
หนู
4
นอหนู
รายงานมีการบ้านไหมคะ
อันนี้ตรงที่เด็กๆอันนี้เด็กๆตอบเอา เด็กๆตอบเองนะคะตรงจุดๆนี้คือให้เด็กๆใส่คำตอบนะลูกนะ ตอบตอบนะคะ ตอบเหลือ หนังสือ ที่ยังไม่
นอหนู
ได้
แล้วก็
อ่านนะคะหนังสือที่ยังไม่ได้อ่าน
แล้วก็
จุด
แล้วก็
เล่มนะคะเหลือหนังสือที่ยังไม่ได้อ่านกี่เล่มนะคะเด็กๆก็ตอบลงไป
จอ อา ก็จะ
หน้า30 3 3
จาก
วิชาที่3ค่ะอย่างไรเอ่ย
จากลาว รอ อา
ตรงคำว่าตอบนะคะลูกให้เด็กขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ
อันนี้เสร็จแล้วก็มาวิทยาศาสตร์
อันนี้เดี๋ยวลบออกเดี๋ยวครูทิพย์เขียนเอาในนี้
เขียนไม่ไปเห็นนี่
ก็ขึ้นบรรทัดใหม่ลูก
สอง
นี้ให้ทำยังไงคะ
ตัว
อันนี้ก็คือ
ต่อ
มันท้ายจนถึงหน้าไหนคะ
6ใช่ไหมลูกลบด้วย3เท่ากับ
หน้า60เท่าไหร่
เท่าไรนะคะเด็กๆก็ช่องว่างใช่ไหมคะ บรรทัดต่อไปก็คือ6ลบกับ3เท่ากับ
วัน
เท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็ตอบนะลูกตรงจุดๆเด็กๆไม่ต้องเขียนจุดเหมือนครูทิพย์นะคะ
เอ้ย
เข้าใจตรงกันไหมคะ โอเค
โอ้ย
สุดท้ายวิทยาศาสตร์ค่ะทำถึงหน้าไหนเอ่ย วิทยาศาสตร์
ใครไม่ทันบอกครูทิพย์ได้นะคะลูกเดี๋ยวข้อ3เราจะข้อ3ก็ทำเหมือนกันนะลูกนะข้อ3ก็ทำเหมือนกันเลยข้อ3เขาบอกว่า ต้อยมีขนม9ถุงให้เพื่อนไป7ถุงแล้วเหลือขนมกี่ถุงนะคะอันนี้เราอยู่ในเรื่องของการลบนั่นเองนะลูกนะอยู่ในเรื่องของการลบนั่นเองนะคะ ถ้าใครเสร็จทั้ง2ข้อนี้แล้วบอกครูทิพย์นะคะเดี๋ยวครูทิพย์ขึ้นข้อ3ให้ดูนะลูกนะ เสร็จหรือยัง
นอ
ตัว เหลือเสื้อ
ข้อสามเลยข้อสามเลยข้อสามเลยข้อสาม
ข้อถ้าหนูเสร็จแล้วนะ
ยังไม่เสร็จ
โอเคครับอารินถ้าอารินเสร็จแล้วนะครับอารินเขียนโจทย์ข้อที่3ได้เลยนะลูกนะแล้วก็เขียน9ลบกับอะไร9ลบกับอะไรลูก
เจ็ด
9ลบกับ7แล้วเท่ากับช่องว่างแล้วก็ตอบได้เลยเร็วๆครับสไป
ต้อยมีขนม
เหลือเสื้อ
ต้อยมีขนม
เหลือเสือ ไม้โท
ขนม
เหลือเสื้อบอโอนอบนบอใบไม้นอหนู บอโอนอบนเขียนไปเลยม้วนไปทีเดียวเลยไม่ต้องหยุดม้วนโค้งลงมาเลย
ต้อยมี
บน
ขน
นอ
ม
บน ราวรออาวอราว
ลอ
อาวอ ราวนะคะรอเรือ รอลูกถ้าคุณครูกระดกลิ้นคือรอเรือนะคะราว สระอาสะกดไปด้วยลูกเขียนไปด้วยสะกดรออาวอ
ลอ
ราว กี่ตัวกออีกีไม้เอกกี่
กอ กี กิน
ไม้เอกกีตออัวตัว
ไม้เอ ก กี
เพื่อน
ตัว
ให้เพื่อนไป
วอแหวน
ให้เพื่อนไป
ไม้หันอากาศ
เด็ก
ตออบตอบ หาอะไรครับ ของเด็กๆถึงไหนกันแล้ว ข้อที่1เสร็จหรือยังข้อที่1
ปวดฉี่จังเลย ปวดฉี่
ไปเร็วๆครับ
จะเสร็จแล้ว
ขนม
นะคะวันนี้นะคะก็คือยังพอมีเวลานะคะครูเลยก็ให้เป็น
เหลือขนม
ในกลุ่มนี้เนี่ยผู้ปกครอง
ขนม
ถ่ายรูป
ไม่ใช่นะอันนี้ตอบผิด
เข้ามาก็
ไปเร็วๆลูก
กล้อง
กี่
เรียบร้อย
กี่ขนม
เรียบร้อยมากนะคะแต่ไม่เปิดกล้องเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะถึงข้อ3แล้วใช่ไหมลูกเสร็จทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
วางแล้วนะ
มี
ค่ะ
โอเค
อันนี้ คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จทั้ง3ข้อเลยเหรอลูก
ครับ
โอเคครับถ้าเสร็จแล้วขีดเส้นปิดให้เรียบร้อยลูกขีดเส้นปิดให้เรียบร้อย มาทบทวนซิมีงานค้างอะไรไหมของวิชาครูฝนมีงานค้างไหมคะมีการบ้านไหมลูก มีไหมภาษาอังกฤษ
มีค่ะ
มีการบ้านไหมลูกภาษาอังกฤษ
ไม่มีค่ะ
ภาษาอังกฤษไม่มี ภาษาไทยเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ไม่มีการบ้านเนาะแล้วก็คณิตศาสตร์มีด้วยกันทั้งหมด3ข้ออันเก่าก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกทำให้เรียบร้อยนะคะถ้าเสร็จแล้วขีดเส้นปิดให้เรียบร้อยนะคะทำงานให้เรียบร้อย
ค่ะ เหลือตอบเลย เหลือขนม
ข้อที่1 2นะคะ แล้วก็
ตอบข้อสาม
ข้อที่3นะลูกนะ
ว่าปู่ไม่เอาโทรศัพท์ไป
ข้อที่3ก็เขียนเหมือนกัน
ไว้เหลือขนมกระเป๋า เหลือขนม ขน
น้องภูดิตถึงข้อไหนลูกน้องภูดิต
ม คุณครูมาข้อสามได้เลย วางแล้วขนมไม่บอก
อ๋อถึงข้อสุดท้ายแล
เหลือขนม้ไม่บอก
ว น้องซัมเมอร์ถึงข้อไหนลูกซัมเมอร์
ไม่บอก เหลือขนมไม่บอกถึง
ข้อ 3แล้วนะเดี๋ยวครูทิพย์จะขึ้นข้อ3ให้นะคะถ้าใครไม่ทันบอกนะ
ฟังแล้วนะ
ข้อที่3นะคะ
เสร็จแล้วครับ
ครับเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
ยัง
ต้อยใช่ไหมคะลูก
ข้อที่หนึ่งอยู่แล้ว
ต้อย มีขนมนะคะต้อยมีขนม กี่ถุงลูก
ไม่เสร็จเลยเนี่ย
9 ถุงเดี๋ยวครูทิพย์เปิดให้ลูกแป๊บหนึ่งต้อยมีขนม9ถุงนะคะ
โอ้
ให้เพื่อนนะคะลูกให้เพื่อน ไปนะคะให้เพื่อนไป7นะคะ7ถุง
เอ้า
ให้เพื่อนไป7ถุง เหลือนะคะลูกเหลือขนม เหลือขนมกี่ถุงนะคะเหลือขนมกี่ถุงเขาให้เลขอะไรมาเลข9เอา เลข
ขนาดเสร็จยังข้อหนึ่งอยู่เลย
โอ้ย
เอ็ด
แล้วหนูมีหนังสือไหม
ไม่มี
หนังสือก็ไม่มีเลยเหรอ ข้อที่7นะคะเดี๋ยวไปพร้อมสไปซ์ออนิวจะไปพร้อมกันกับสไปซ์สไปซ์ก็ยังถึงข้อ1เหมือนกันกับออนิวนะคะ
เบอร์เอ็ด
9 ลบ 7นะคะตอบเหลือ ขนมนะคะกี่ถุงนะคะถออุงอถุงนะคะเหลือขนมกี่ถุงนะคะ
6 คน
นะคะเหลือขนมกี่ถุงนะคะ ใครเสร็จแล้วบ้างทำสัญลักษณ์นี้ขึ้นมา
อันนี้มันไม่อยู่แล้วมั้ง
กัปตันเจอไหมลูกข้อ3กัปตันเจอหนังสือไหมลูกหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือเล่มนี้อยู่หน้า75ครับหนังสือเล่มนี้อยู่หน้า75หนังสือเล่มนี้อยู่หน้า75